เปิดตัว ดี ซี ภาคอีสานงาน Grand OPP อุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่หอประชุมมณฑาทิพย์โรงแรมโมโค อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี บริษัท แซฟ แปดแปดแปด ได้จัดงาน Grand OPP ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสทองทางธุรกิจ แก่นักธุรกิจในพื้นที่ภาคอีสาน ได้สัมผัสกับบรรยากาศการจัดกิจกรรมการรวมพลังนักธุรกิจของบริษัท แซฟ แปดแปดแปด ในพื้นที่ภาคอีสานนับพันคนโดยภายในงานได้มีการจัดบูธแสดงสินค้าจากศูนย์กระจายสินค้าหรือ ดี ซี จากจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคอีสาน รวมทั้งบนเวทีได้มีการเปิดตัว ดี ซี ในพื้นที่ภาคอีสานกว่า ห้าสิบ ดี ซี ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิการบรรยายผลิตภัณฑ์และแผนการตลาดจากผู้เชี่ยวชาญ การแบ่งปันประสบการณ์จากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงของบริษัทตลอดจนการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารบริษัทที่ประกาศทิศทางการเติบโตของบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีเป้าหมายยอดขาย หนึ่งหมื่น ล้านบาท การจัดกิจกรรม Grand OPP แซฟ แปดแปดแปด ในครั้งนี้ถือเป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักธุรกิจให้เกิดความมั่นใจในการเติบโตของธุรกิจ แซฟ แปดแปดแปด ซึ่งจะยังมีการจัดขึ้นอีกอย่างต่อเนื่องทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยในโอกาสต่อไป